ตอนนี้ก็ถึงที่สนามบินเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เพื่อนเท็กซ์มาบอกว่า Osaka เช้านี้แผ่นดินไหวประมาณเกือบ 6 นะครับถือว่าสูงมากๆ ซึ่งเคโทรไปหาชูมาถามว่าเป็นไรไหมมันบอกว่าไม่เป็นไรหรอกมา experience มาได้ประสบการณ์บ้างถ้าที่ thailand ไม่มีอะไรเงี้ยก็ สรุปปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย มันก็เลยบอกมาเถอะมาเถอะสรุปไปนะครับผมงั้นเราไปกันเลย ตอนนี้ก็ถึงประเทศญี่ปุ่นแล้วนะครับผม แต่ปรากฏว่ารถไฟเนี่ยไม่ติดนะครับ เพราะว่า earthquake this morning นะครับ ก็เลยตอนนี้ก็เลยใช้รถไฟไม่ได้ เพื่อนเคก็มารับก็เลยต้องใช้เช่ารถนะครับผม ตอนนี้ชูมาอยู่ที่ในเมืองนะครับ วันนี้มียามารับนะครับ นี่แล้วก็เคนนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ในสนามบินนะครับ เพราะว่า หิว <laughs> ไม่มีอะไรเลย มาแล้วนะครับผม อันแรก Is it good? Good. Okay. So good.
Your best.
อย่างที่บอกนะครับว่ารถไฟตอนนี้ไม่ติดใช่ไหมครับ คนก็เลยต้อง ใช้รถบัสนะครับ หรือว่าใช้แท็กซี่นะครับ ปกติแล้วรถบัสเนี่ยจะมีเส้นแบบคนต่อแถวแค่นี้นะครับ แต่ตอนนี้แบบออกันเต็มไปหมดเลย เพราะว่าตอนนี้รถไฟไม่ติดนะครับ คนก็พยายามกลับบ้าน ส่วนอากาศนี่ฝนก็กำลังจะตกนะครับ เหมือนแค่มา report ข่าวเลย I'm like a new reporter in Thailand, from Thailand. รายงานสดจาก Osaka นะครับผม อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 28 องศาเซลเซียสนะครับ ก็เกิดแผ่นดินไหวไม่ใช่ไม่ใช่ละ ไปไปต่อ ดูนะครับที่เขาห้อยลงมานะครับ เป็นสาย อันนี้คือ gas station ของเขานะครับ ปั๊มน้ำมัน ไม่เป็นอย่างนี้เนี่ย แล้วจะเติมยังไงเนี่ย แต่อันนี้เป็นแบบ old school นะครับ เป็นแบบเก่านะครับผม ถึงโรงแรมแล้วนะครับผมก็รายงานมาว่าตอนนี้แผ่นดินไหวก็ได้สงบลงแล้วนะครับ หวังว่าน่าจะไม่เกิดขึ้นอีกครั้งนะครับ ซึ่งคนที่นี่ก็มีความเตรียมพร้อมดีมากๆนะครับเขาให้นี่มาด้วย หมวกกันน็อกนะครับเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นก็ต้องใส่นะครับผมตอนนี้ทุ่มครึ่งแล้ว เดี๋ยวเราดูเลยว่าจะทำอะไรกันต่อนะครับ ตอนนี้กำลังเดินไปหาชูมานะครับ ชูมา
Hey! Woo! Hi, Thai people. Thai people. Thai.
OGK.
OGK, yeah. OGK. OGK.
Hey, Shuma, how was the earthquake this morning?
Yeah, it works. Not too strong.
Why?
<laughs> I'm stronger than that.
เมื่อกี้นะครับชูมาถามเรื่องearthquake นะครับก็คือแผ่นดินไหวถามว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่า area ของชูมาอยู่ใน Osaka ซึ่งเป็นจุดบริเวณที่แบบมันเกิดหนักที่สุดนะครับ right?
Yeah, <laughs> right?
<laughs> แล้วชูมาก็บอกชูมาตอน
I don't know.
earthquake เกิดขึ้นนะครับ ยังหลับอยู่แล้วก็ไม่รู้สึกอะไร จนพ่อแม่ต้องมาปลุกนะครับ ก็เลยรู้เลยว่าหลับลึกแค่ไหน So if your parents won't call you, you might die. You might die by now.
ตอนนี้เวลา3 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ ชูมาเพิ่งมาถึงนะครับผม ดึกมากๆ หิวมากด้วย So if there is an earthquake again aftershock, right? What should I do?
Nothing. Just wait.
Wear your helmet.
Wear helmet and get behind the desk or what?
Under your desk.
Do you know what to do? Or just sleep?
Yeah, just sleep. Yes. Like I do.
What should I do?
Just go under your desk and wear your helmet and go downstairs.
มียาบอกว่าถ้าสมมติว่าเกิดอีกครั้งหนึ่งก็คือให้ใส่ helmet นะครับ ก็คือหมวกกันน็อกแล้วก็หลบใต้โต๊ะหรือใต้อะไรก็ได้แบบที่ดีที่สุดก็คือใต้โต๊ะแล้วก็รอจนกว่าแผ่นดินไหวจะหยุดหยุดปุ๊บก็รีบลงไป สมมติเราอยู่บนตึกก็ลงไป แล้วก็ออกที่แบบห่างจากตึกให้ หรือว่าเราออกไปตรงที่หลบภัยให้เร็วที่สุดนะครับผม ลืมถ่ายทาโกยากิ
Fried takoyaki, takowasa, edamame,
ทาโกวาสะ เอดามามะ
squid.
squid เอดามามะทาโกวาสะทาโกยากิเฮนไต
Stop.
บากา
What 黙れ。
What is it? Cow?
Cow.
Cow. Okay, beef and what? Chicken?
Pork,
Pork?
and cheese.
Cheese? What about this?
Fish. <laughs> Fish. Baka. Sure.
จิ้มก่อนนะครับผมแล้วก็
人の皿使わんといて my plate. Ew.
Dumpling?
Dumpling?
How do you say? Dumpling.
Where are we going tomorrow, Shuma?
Tomorrow. Aquarium.
Huh?
Aquarium.
Aquarium?
Like the place where there are many fish.
Oh, okay.
Much fish.
Oh, fish market.
Fish man, <laughs> no. No.
ตอนนี้กลับมาถึงห้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ตอนนี้กำลังจะนั่งคุยกับชูมาแล้วก็ซื้อพวกราเมนมากินนะครับนี่เพราะเมื่อกี้กินไม่อิ่มนะครับ แล้วก็ดูอันนี้เป็นโค้กแบบใหม่นะครับ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้อยู่เป็น clear โคคาโคล่านะครับ คือไม่มีสีปกติเนี่ย อันปกติจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมเห็นไหมปกติจะเป็นอย่างนี้ แต่อันนี้จะเป็นแบบนี้ เลยจะมาลองดูนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เข้าเซเว่นเจออะไรแปลกๆนะครับ มันคือนี่ ไอติมรส noodle นะครับ ก็รสราเมนนั่นแหละ ก็เห็นแล้วน่าสนใจมากๆ ก็เลยจะลองกินนะครับ เราซื้อขนมมาเต็มเลย เมื่อกี้เข้าเซเว่นมีของแปลกๆเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะไปซื้อของในแปลกๆในเซเว่นมาทำรีวิวกันนะครับ ว่ารสชาติของแต่ละอย่างเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับผม
สวัสดีครับชูไมครับ
ก็โอเคก็ยังปลอดภัยดีนะครับที่ Osaka นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิป video นี้จนจบนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ ชูมา bye
Bye.
<laughs>
Now go to work, bitch.